เพื่อนๆคะ มีอะไรจะมาเล่าให้ฟัง เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาค่ะ ยายได้ไปเก็บเห็ดอยู่ในป่า ไปคนเดียวค่ะเพื่อนๆ พอเก็บไปสักพักหนึ่ง เพลินๆ ไม่ใช่สักพักหนึ่งหรอกเพื่อนๆ นานนานเป็นชั่วโมง เป็นชั่วโมง ชั่วโมงกว่าๆได้ แล้วก็ก้มเก็บเห็ดไปเรื่อยๆใช่ไหมเพื่อนๆนั่นแหละ จู่ๆได้ยินเสียง ได้ยินเสียงเหมือนเหมือนคนเดินเข้ามาใกล้ๆอ่ะ ยายก็ฟังนะ ฟังเก็บไปก็ฟังไปเหมือนเสียงคนเดินเข้ามาใกล้ ใกล้เรื่อยๆอ่ะ ใกล้มาก จนจนยายคิดว่า น่าจะเป็นแฟนยายเดินเดินมาหา อืม ยายจนยายอ่ะ แน่ใจแหละ ว่าต้องเป็นเสียงคนเดิน จนเราเงยหน้าขึ้นอ่ะ กะว่าต้องเจอเป็นเป็นแฟนยาย อืม ยายก็คิดอยู่นะ เอ๊ะ มาหาทำไมไม่ส่งเสียง ทำไมไม่เรียก ทำไมเดินมาเงียบๆ ยายก็เอะใจนะ ก็คิดอยู่นะ ก็เลยเงยหน้าขึ้น ไม่เจออะไรค่ะเพื่อนๆ ยายก็ หรือว่าเราหูฝาดวะ เออ ก็ไม่ได้คิดอะไร แล้วก็เก็บเห็ดต่อไปอีก สักพักหนึ่ง ไม่นานค่ะเพื่อนๆ ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงเหมือนเหมือนเดินอีกค่ะ เหมือนเดิน เหมือนมีคนเดินเข้ามาอีกค่ะเพื่อนๆ ยายก็ฟังอีกนะ เออ เหมือนเดินเข้ามาใกล้ ใกล้มากอ่ะ จนยายคิดว่า คราวนี้ ถ้าเงยหน้าขึ้นไม่เจออะไร ยายคิดว่าต้องเป็นเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาแน่ๆเลย เขาอาจจะมาทักทายเรา <laughs> เออ ยายก็ ฟังดู ฟังดู เงยหน้าขึ้นมาอีก อ้าว ไม่เจออะไร ยายก็เออ น่าจะใช่เจ้าที่เจ้าทางแล้วแหละอีแบบนี้ <laughs> เพื่อนๆ เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆเชื่อเรื่องวิญญาณนะ ยายคิดว่า เออ อยู่ไหนมันก็มีเนาะ ไม่ใช่มีแค่บ้านเราเนาะ ต่างประเทศก็มีเหมือนกัน ก็ ยายก็เลยจะมาเล่าให้ฟังเออ เพิ่งเพิ่ง เพิ่งเจอแบบนี้ ครั้งแรกค่ะเพื่อนๆ เอยทุกครั้งที่เข้าป่าไปก็ก็ไม่เคยเจอแบบนี้ค่ะมีครั้งแรกแล้วก็มีครั้งเดียวค่ะเพื่อนๆอืมยายคิดว่า ต้องเป็นเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเขาคงมาทักทาย ยายแต่ยายก็ไม่ได้กลัวนะคะเพราะว่า ยายเจอแปลกๆบ่อยค่ะบางทีก็เจอจะจะ ก็เลย ตั้งหน้าตั้งตาหาหาเห็ดต่อค่ะเพื่อนๆ ก็ จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังประมาณนี้ค่ะ